ครับสวัสดีผมไอแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ วันนี้ติดตามหลวงปู่สุขยโสธโรครับ วันนี้มีเมตตา นำขนมจีนมา เลี้ยงทางท่าน ภูมิกับท่านสารวัตร นะครับท่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับเนาะสภ.หนองบุญมากครับ
กินก่อนเขาจะเป็นนาย
นั่งดีๆอย่าลง
ขนมจีนน้ำยา แซ่บๆน้ำยาไก่นะครับเนาะ
กินก่อนเลยเสีย
นี่ครับ
นี่เรียกของหวาน
นู่นครับหลวงปู่นั่งกับท่านภูมิกับนี่ครับ
กินเลย
เขาลงมาได้
เดี๋ยวมา
เอากินที่ดี อร่อยอะไรนี่ลูก
เอาไว้ตรงก๊กเสานี่ก็ได้มั้งครับนี่ เสาไหนก็ได้ถุงขยะครับเอาวางไว้ตรงก๊กเสา โอเคครับ
ช้อนเดี๋ยวผมไปเอาข้างบน เอาไปเจ้านายยึดด้วย เอาไปถึงเจ้านายยึดเลย เอาใหม่
อืม
โอ้ไม่ได้เปื้อนเปื้อนมันร้อนนี่นะอู้
เอากินยัง
มาเลยจ้าเชิญเลยจ้า
21
เชิญเลยจ้า ชอบพักอะไรก็ เลือกเอาเอง
ฝนตกเชอะแชะครับสถานที่ก็เลยต้องมาที่ศาลา ฝนตกฝนตก อยู่ตรงแนวทุ่งยางสวมมืออยู่สวมมือ
นี่นะ
เอา แบบลูก
วันนี้ เขา มาตักกำลังแล้วเมื่อกี้นี่เขาใส่ถุงมาเดียว เลยได้กินข้าวก่อน
อืม
ได้ เดี๋ยวเดินไปเดินมามันย่อย ย่อยมันย่อย
มาต่ออีกก็ได้
เอาเมื่อกี้เขาปิดถุงแล้วเขากินไม่ได้
ไปถึงก็เก็บพอดี
สวยแล้วสวยแล้ว
ครับเอาครับ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองบุญมากนะครับเนาะรับประทานกัน ครับหลวงปู่นะครับนั่ง พักผ่อนนะครับคุยกับท่านผู้กำกับนะครับเนาะครับนะครับหลวงปู่ครับ
อย่าไปลืมทิ้งทั้งกล้วยทั้งทอด
ไปเติมน้ำมันมาเลยครับ
เสียงว่าเมื่อเช้าพ่อมันแบบว่าจังไร บางได้มันเก็บคอม
น้องเหมยครับน้องเหมย อาจารย์เหมยครับนี่อาจารย์เหมยครับ อาจารย์เหมยน้อยครับเนี่ยอาจารย์เหมยน้อย อาจารย์เหมยน้อย7137ครับนี่โอ้โหนี่อาจารย์เหมยน้อยครับ
อันหนู ยังไม่ใส่ผักอ่ะเนี่ยใส่ผักอีก
<laughs> ครับครับครับ
กินหน่อยอยากกินกล้วย ไม่ได้ ไม่ได้ยุด
รู้ข่าวว่าไม่สบายสบาย หายเลย ตกบันได
เปลือกมาให้แม่
เดี๋ยวค่อยจับเพิ่มเพราะว่า เอา อีก30 นาที อีก30 นาทีเที่ยงไปเลย5 โมงเริ่มได้เลย เปิดหม้อแล้ว
ในห้องพี่น่ะดิไม่ใครอยู่หรอก เปิดไฟได้มืด
อ้าว
เปิดพัดลมให้แม่ขัดเนี่ยตัวสักนิดเนาะ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
โอ้
ติดไหมล่ะไม่น่าติดหรอก
ต้องติดไหม
ไม่ติดหรอกเพราะว่ามันรอยเปิดไว้แต่ว่าไม่
โอ้ เขาไม่ได้ต่อไฟไว้หรือมั้ง
ก็ต้องปัญหาเลยถุงยางมาให้นางไว้ในลูก
โอ้ เดี๋ยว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 
มีไหมนะ
น้ำทิ้งไปไหนบ้างกันอยู่เนาะ
กล้วยแล้วเนาะ กล้วยก็อยู่ท้องฟ้าเลยเนาะ เรียนแบบผม ใคร ดีดิ
ครับก็ทยอยทยอยมากันนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาไปอีกสูงใช่ไหม นี่ น้ำไม่ต้องน้ำเด้อน้ำไปพร้อมเด้อ
อร่อยไหมคะ
นี่ครับ ขนมจีนน้ำยาไก่
พูดเสียงใหญ่ ยอคอย
เออ นั่น
แม่เขียวเม็ดล้นฟันนาแล้วกอบแก็บกอบแก็บไปลุงร้อย ร้อย เม็ดมันนาเป็นเม็ด กับเกี่ยวล้นเป็นกับกับกับ
มีเม็ด
หนูถ้ามีเม็ดหนูคายนะรู้ไหม
เออเออ
รู้ป่ะ เอาทำดีๆก่อนทำดีๆก่อน กินก่อน
เม็ดน้อยๆหรอกเนาะ
กินไปก่อนเนี่ย
ไม่ใหญ่คือกล้วยน้ำพันเองอะดอก
ฉันกลืนไปเลยเหรอ ต้นเม็ดมันหน่อยกลืนเลย
กินจะมี
กล้วยก็บ้านกล้วยบ้านหลังบ้าน
กินมาเลย
ว่าเพาะกับแม่เด็กไปปลูกไว้นั่นน่ะ เมื่อไม่ตายหมด
ต้มมันเหนียวเดี๋ยวถ้ากล้วยมีมือเม็ดมันใส่มันเหนียวเวลาทำเชื่อม
ครับ เอาสำหรับที่นี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากไว้รับช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับ